สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 8 แล้วนะครับผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ทั่วโลกทุกมุมมาดูมาชมแล้วมา react กับรายการนี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรติชมหรือแนะนำนะครับหรือแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้แชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลของคุณและช่องแชทที่คุณรักนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมไปดูดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างไป เอาละฮะมาสาระเร็วเรื่องแรกในวันนี้นะครับติดนั่งแช่ระวังก้นตายครับสาว 27 แชร์ประสบการณ์ก้นตายปวดจนเกินทนต้นเหตุคือนิสัยแย่ๆของคนยุคใหม่ที่ชอบทำนะครับที่จีนนะครับคุณผู้หญิงมาแชร์ประสบการณ์ครับป่วยด้วยอาการก้นตายสาเหตุเพราะนั่งทำงานกว่า 10 ชั่วโมงทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อสะโพกก้นมากๆครับแพทย์แนะนำว่าควรยืดเส้นยืดสายทุกๆ 1 ชั่วโมงครับผมเอาละไปอ่านเนื้อข่าวไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างครับไปเอา 27 แชร์ประสบการณ์ก้นตายปวดจนเกินทนหมอเตือนคนยุคใหม่อย่าติดนิสัยนั่งแช่เซียวจินหญิงสาววัย 27 ปีจากเมืองหลินไห่มณฑลไทโจวประเทศจีนครับถือเป็นอีกหนึ่งแม่ค้าคนดังบนแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยเธอได้พบภาวะก้นตายหรือ Dead Butt Syndrome DBS ซึ่งได้รับความสนใจจากโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นอย่างมากนะครับ โดยเธอเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้จู่ๆก็มีความรู้สึกไม่สบายบริเวณเอวและสะโพกอย่างไม่มีสาเหตุครับ แค่เธอนั่งนานๆก็ปวดจนทนไม่ไหวในตอนแรกเธอไม่ได้สนใจมันมากนักเพราะคิดว่าเป็นอาการจากการนั่งเป็นเวลานานๆและการขาดออกกำลังกายอย่างไรก็ตามครับความเจ็บปวดเริ่มแย่ลงในระยะเวลา1 เดือนครับเธอจึงตัดสินใจไปโรงพยาบาลเพื่อได้รับการรักษาเมื่อนายแพทย์เย่หลิงเชารองหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์การกีฬาออร์โธปิดิก สอบถามแล้วรู้ว่าเธอทำงานมามากกว่า 10 ชั่วโมงต่อ 1 วันและใช้เวลานั่งบนเก้าอี้มากกว่าการนอนก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นอาการของภาวะก้นตายครับ หลายคนอาจสงสัยใช่ไหมครับว่าก้นตายคืออะไรใช่ไหมครับเมื่อคนเรานั่งเป็นเวลานานๆครับกล้ามเนื้อบั้นท้ายมักจะอยู่ในสถานะเป็นอัมพาตครับและเมื่อเวลาผ่านไปกล้ามเนื้อเหล่านี้จะสูญเสียความทรงจำครับโดยลืมหน้าที่พื้นฐานของการรองรับกระดูกเชิงกรานนะครับและทำให้ร่างกายตั้งตรงและส่งผลกล้ามเนื้อผ่อนคลายครับเกิดความอ่อนแอในการทำงานแม้แต่ อาการตามส่วนต่างๆด้วยนะครับเช่นหลังส่วนกลางและข้อเข่านะครับผมโอ้ถือว่าแย่พอสมควรนะครับเนี่ยโดยนายแพทย์เย่ได้กล่าวไว้ว่านะครับภาวะก้นตายสามารถเกิดได้กับทุกคนครับโอกาสเกิดนั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการทำงานครับนิสัยในการใช้ชีวิตและนิสัยในการออกกำลังกายของแต่ละคนนะครับก็โดยรวมคือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะครับโดยโรคนี้การป้องกันมีความสำคัญมากกว่าการรักษาก็คือป้องกันดีกว่ารักษานะครับในการทำงานแต่ละวันทางที่ดีควรลุกขึ้นเดินไปรอบๆทุกครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครับยืดเส้นยืดสายหลีกเลี่ยงการนั่งเป็นเวลานานๆครับคล้ายๆ What Office Syndrome เลยนะครับเนี่ย ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะก้นตายครับวิธีที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอนะครับหลังเลิกงานควรออกไปทำกิจกรรมต่างๆให้มากขึ้นครับอาบแดดออกกำลังกายและพัฒนาความแข็งแรงของร่างกายนะครับทั้งนี้แน่นอนว่าหากมีอาการปวดหลังและปวดสะโพกควรไปสถานพยาบาลทันทีเพื่อรับการวินิจฉัยที่แม่นยำและการรักษาที่เกี่ยวข้องด้วยวิธีเท่านั้นครับจึงจะสามารถแก้ภาวะก้นตายได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็คือหมั่นตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ ใช้เขาเรียกว่าเวลาในการออกกำลังกายให้มากขึ้นคือการ work out หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าเป็น activity ที่ทำให้ร่างกายมีความ เคลื่อนที่ไม่ใช่การนั่งเป็นจังหวะเดียวตลอดเวลาครับเพราะว่าเหมือนกับว่า เวลา การได้ออกกำลังกายมันทำให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวแล้วก็ได้เผาผลาญแคลอรี่ที่ดีด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นข้อมูลที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ครั้งแรกครับม.มหิดลพบมอสทองแดงบำบัดโลหะหนักได้นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์สุดปังนะครับค้นพบว่ามอสทองแดงสามารถบำบัดโลหะหนักได้มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้มากแน่นอนนะครับไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวิทยาเขตนครสวรรค์พบอีกหนึ่งคุณสมบัติอันน่ามหัศจรรย์ของมอสทองแดงครับ Rare Copper Moss Scophophylla cataractae นะครับขออนุญาตอ่านแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นภาษาลาตินที่โหดมากครับ ซึ่งเป็นมอสชนิดหายากสามารถใช้บำบัดโลหะหนักได้นะครับโอ้ถือว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเนี่ยรองศาสตราจารย์ดร.วีระเดช มีอินเกิดนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีเกษตรนะครับ และสิ่งแวดล้อมครับ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับได้กล่าวถึงการค้นพบพืชจิ๋วมอสทองแดงที่สามารถใช้ในการบำบัดโลหะหนัก จนได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติหลายครั้งในเวลาต่อมาว่าโดยค้นพบขณะลงพื้นที่ภาคสนามบริเวณน้ำตกลำธาร วัดผาลาดดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำโดยอาจารย์นรินทร์ พฤทธานกุลนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.วีระเดชมีอินเกิดเล่าว่าได้เก็บตัวอย่างมอสทองแดงมาศึกษาต่อในห้องปฏิบัติการเพื่อดูโครงสร้างและโอกาสการนำไปใช้ประโยชน์โดยพบว่ามอสทองแดงแม้จะเป็นพืชจิ๋ว แต่ก็มีความทนทานปรับตัวได้และสามารถใช้บำบัดโลหะหนักชนิดต่างๆอาทิทองแดงและแคดเมียมเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ยังสามารถนำไปเป็นดัชนีชีวภาพเพื่อประเมินผลกระทบภาวะที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ได้ด้วยครับโอ้ เนื่องด้วยมอสทองแดงนะครับมีโครงสร้างที่ไร้ผนังเคลือบเซลล์นะครับจึงสามารถดูดดึงเอาโลหะหนักและสะสมเข้าไปเก็บไว้ในเซลล์ได้เป็นจำนวนมากถึง 10,000 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ วงเล็บครับมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่ามีศักยภาพสูงกว่าพืชที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ ว้าวโดยทีมวิจัยยังดำเนินงานวิจัยเพื่อตรวจสอบศักยภาพของมอสอีกหลายชนิดครับในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่ดาวครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับยังมีการรายงานปนเปื้อนของแคดเมียมและสังกะสีเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะครับจากการสำรวจพบมอสชนิดไบรดัมโคโดราดัมนะครับที่สะสมปริมาณสังกะสีในเนื้อเยื่อมากกว่า 300,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ โอ้เยอะมากๆนะครับ ฟิโลโนทิส วิเทสซีนะครับสะสมในปริมาณแคดเมียมถึง 50 กิโลกรัมต่อกิโลกรัมครับซึ่งเหมาะ นำมาเป็นพืช และฟิโลโนทิสวิเทสซีสะสมปริมาณแคดเมียมถึง 50 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งเหมาะกับการนำมาเป็นพืชบำบัดโลหะหนักครับและดัชนีชีวภาพได้ด้วยนะครับว้าว ที่ผ่านมานะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์จึงได้จัดบริการวิชาการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ประชาชนนครสวรรค์ครับและผู้สนใจ ให้ได้ความรู้ถึงวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อขยายพันธุ์พืชจิ๋วเพื่อสร้างรายได้และความยั่งยืนแก่ชุมชนนะครับโอ้สุดยอดครับนับว่าเป็นความก้าวหน้าของ ประเทศเราอย่างแน่นอนนะครับไม่คิดว่าจะได้เห็นครับขุดจนเจอครับสุสานอียิปต์อายุกว่า 3,400 ปีครับฝังโลงไม้ทาสีกระดาษปาปิรุสครับคนยุคนี้ได้เห็นกับตานะครับผมที่ประเทศอียิปต์นะครับหน่วยงานราชการประกาศพบเจอการค้นพบสุสานยุคอาณาจักรใหม่ของอียิปต์โบราณครับมีอายุ 3,400 ปีนะครับมีบันทึกเกี่ยวกับคัมภีร์มรณะและโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากครับผม ข่าวซินหัวรายงานว่านะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์ครับประกาศการค้นพบสุสานยุคอาณาจักรใหม่วงเล็บ New Kingdom นะครับของอียิปต์โบราณครับบริเวณแหล่งฝังศพทูนาเอลเกเบลนะครับเขตผู้ว่าการมินยาทางตอนใต้ของประเทศนะครับผม มอตตาฟาวาซิรินะครับเลขาธิการสภาสูงด้านโบราณคดีแห่งอียิปต์นะครับระบุว่าสุสานนี้มีอายุราว 3,400 ปีนะครับเป็นของขุนนางอาวุโสและปุโรหิตนะครับ ถูกค้นพบในพื้นที่อันกูไรฟานะครับโดยทีมภารกิจโบราณคดีของอียิปต์ที่นำโดยสภาประกอบด้วยหลุมศพ หินตัดจำนวนมากครับและวัตถุอื่นๆอีกนับร้อยนะครับ วาซิริเสริมว่านับเป็นครั้งแรกที่มีการค้นพบสุสานยุคอาณาจักรใหม่ ในดินแดนที่ 15 ของอียิปต์นะครับ โบราณตอนบน ภูมิภาคอันที่เป็นรู้จักของกลุ่มสุสานนะครับ อาณาจักรยุคเก่ายุคกลางที่ 1 และยุคอาณาจักรกลางนะครับ รวมถึงเป็นการค้นพบ จากการพยายามขุดสำรวจนาน 7 ปี ส่วนหนึ่งของวัตถุโบราณที่ค้นพบจากสุสานแห่งนี้ เป็นกระดาษปาปิรุสสภาพสมบูรณ์ดีครับ ความยาวรวม 16-18 เมตรครับ ซึ่งการศึกษาเบื้องต้นค้นพบการบันทึกข้อความเกี่ยวกับคัมภีร์มรณะครับ Book of Death และโลงศพไม้แกะสลักทาสีของลูกสาวมหาปุโรหิต เจฮูดินะครับ เทพเจ้าอียิปต์โบราณด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับทีมภารกิจโบราณคดีของอียิปต์ยังค้นพบเครื่องรางเครื่องประดับหินโลงไม้บรรจุมัมมี่รวมถึงรูปแกะสลักขนาดเล็ก อูซับติ ทำจากดินเผาไม้อีกด้วยนะครับ ภารกิจขุดสำรวจพื้นที่อันกูไรฟาเริ่มตั้งแต่ปี 2017 นะครับเป็นต้นมาเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับผมอันนี้เป็นรูปคร่าวๆนะครับนี่รูปโลงไม้นะครับ นี่ก็โลงไม้นะครับ นี่อันนี้เป็นชาร์มิงทั่วไปนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องประดับในยุคนั้นนี่มีการเล่าเรื่อง นี่อันนี้คือกระดาษปาปิรุสนะครับที่เขาบอกเป็น Book of Death นะครับ ซูมได้ไหม <laughs> สุดยอดครับก็ถือว่าเป็นการค้นพบที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับกับ EP นี้นะครับชื่นชอบเรื่องไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับแต่ผมชื่นชอบเรื่องของกระดาษปาปิรุสหรือว่ากระดาษที่ค้นพบในอียิปต์ล่าสุดเพิ่งค้นพบนะครับกับเรื่องจริงชอบทุกเรื่องครับเลยเอามาให้อ่านให้ฟังนะครับชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามช่องฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรติชมแล้วก็แท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์ได้นะครับแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักในช่องแชทหรือว่าในโซเชียลอื่นๆด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับก็เจอกันใหม่ EP หน้าถ้ามีนะครับขอบคุณด้วย เจอกัน สวัสดีครับ